อำเภอแม่สอดจัดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการจัดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านและการอ่านสารของนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อธิบดีกรมการปกครอง ปลัดกระทรวงมหาดไทย จากนั้นนายอำเภอแม่สอดกล่าวถึงคุณลักษณะของราชสีห์ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของกรมการปกครองทั้งหมด เจ็ด ประการเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมทั้งหัวหน้าหน่วยราชการปลัดอำเภอและกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและแพทย์ประจำตำบลเข้าร่วมงานกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ คนในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด ภายในงานมีการมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและแพทย์ประจำตำบลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ที่ผ่านมา เป็นวันที่ได้มีการจัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ ห้า โดยทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคนแรก ทดลองจัดระเบียบการปกครองระดับตำบลหมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรก ณ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และเป็นการเน้นให้เห็นความสำคัญของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งในการปฏิบัติภารกิจ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ทางราชการจึงกำหนดให้วันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งในวันนี้มีพิธีการทำบุญร่วมกัน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่